รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ครีมย้อมผมออดัส
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากกสทช ท่านก่อกิจด่านชัยวิจิตรค่ะ และเช่นเคยนะคะ ท่านก็ยังมีเรื่องราวดีๆ น่ารู้ที่สำคัญมากๆในเวลานี้ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน จะเป็นเรื่องไหนอย่างไร ตามนี้ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ท่านก่อกิจด่านชัยวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ
ท่านคะคือตอนนี้ค่ะเอ่อเราจะมาพูดในเรื่องของการลงทะเบียนซิมนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องลงทะเบียนซิม เพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือมาก็เป็นเวลานานแล้วค่ะตรงนี้เราอยากให้ท่านแนะนำถึงความสำคัญในการลงทะเบียนซิมอะค่ะ
คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆซิมเนี่ยก็เหมือนรถยนต์นะครับเราใช้รถยนต์กันมานานโดยไม่มีทะเบียนรถมันมีความเสี่ยงภัยทั้งตัวเจ้าของรถและ ผู้ใช้ถนนร่วมกัน
ค่ะ
เอาประเด็นแรกก่อนคือตัวเจ้าของรถ ถ้าท่านซื้อรถมาแล้วท่านไม่ได้ลงทะเบียนรถเกิดใครไปขโมยรถท่านท่านมาแจ้งกสทช.ท่านไปแจ้งตำรวจเอ๊ะใครเป็นคนขโมยมันขโมยไปเนี่ยขโมยเบอร์ก็เหมือนขโมยรถ เอารถไปมันก็มีเงินอยู่ในรถ
ค่ะ
เราเสียสิทธิ์ในรถยังไม่พอยังเสียทรัพย์สินที่อยู่ในรถด้วยการร้องเรียนความเสียหายที่เกิดจากการโดนขโมยเนี่ยทำไม่ได้ทรัพย์สินก็คือเงินที่อยู่ในซิมก็หายไปด้วยนั่นคือปัญหาหลักตลอดเวลาตั้งแต่เมืองไทยเรานิยมการใช้โทรศัพท์แบบเติมเงินเนี่ยหรือเรียกว่าเรียกว่าซิมเติมเงินเราเอาความสะดวกเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ซื้อง่ายขายคล่องกำเงินไปได้ซิมมา
ซื้อได้เลยอืม
ไม่เคยคิดเลยว่าตัวต้องมีหน้าที่
อืม
ผมเปรียบเทียบกับทะเบียนรถยนต์เพราะว่าที่รถยนต์ก็จดทะเบียน แต่ซิมเนี่ยจริงๆตอนแรกก็มีประกาศเรื่องจดทะเบียนเรียกว่าประกาศแสดงตน แต่คนไทยเราเอาสะดวก
ค่ะ
ก็ไม่ได้แสดงตนกันพอไม่แสดงตนไม่ยอมทำสำเนาบัตรประชาชนให้ร้านค้า แล้วร้านค้าแข่งกันขายก็ไม่มีใครเรียกเก็บกลายเป็นสภาวะชะงักงันทางด้านกฎหมายซึ่งผมเชื่อว่า
อืม
ประเทศเราก็เต็มไปหมดเลยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่กันเข็มขัดนิรภัยก็ไม่คาดกัน
ค่ะ เอาสะดวกเพราะว่า
เอาสะดวกเข้าว่าเปรียบเทียบกลับเข้ามากับในกรณีโทรศัพท์เกิดเอาเบอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนไปโทรหลอกลวงพวกแก๊งตกทอง call center ที่ไปหลอกเงินกันไม่ว่าจะอ้างว่าเป็นสรรพากรหรืออะไร
อืม เราได้ยินกันบ่อยๆอันนี้
ฮะหรือณวันนี้เนี่ยความเป็นจริงคือโลกการเงินกับโลกโทรคมกำลังหลอมรวมเข้ามา
ค่ะ
คนใช้โทรศัพท์มือถือในการทำธุรกรรมทางการเงินเยอะแยะไม่เอาขั้นต่ำที่สุดเลยโอนค่าโทรให้กันแล้วกันเกิดผมนั่งข้างคุณคุณเผลอผมหยิบเบอร์คุณและโอนค่าโทรศัพท์ไปให้ตากล้อง
ได้เลยอืมไม่รู้สิทีนี้
อ่าตอนนี้คุณไม่ได้ลงทะเบียนแล้วไปอ้างยังไงว่าเอ้เงินคุณหายไปถ้ากับคนที่รู้จักมันง่ายแต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับคนไม่รู้จักและไม่มีร่องรอย
ค่ะ อืม
ต่างหากไปถึงการโทรไป ว่ากันส่งข้อมูลในเชิงผิดกฎหมายต่างๆเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเรื่องทะเบียนรถยนต์เนี่ยประชาชนจะได้เข้าใจไม่มา
อืม อืม
ว่าว่าเอ๊ะทำไมกสทช.
ทำไมต้อง
มาสร้างธุระ
อืม
ก็ใช้กันมาตั้งนานและอยู่ดีๆทำไมต้องมาบังคับพอเปรียบเทียบเป็นรถยนต์ผมว่าทุกท่านเห็นภาพ
เห็นภาพเลย
เราพัฒนาเครื่องมือตัวหนึ่งมาโดยใช้ตราของกสทช.เองเลยว่าอันเนี้ยบัตรประชาชนของผู้ใช้บริการจะไม่โดนเอาไปใช้อย่างอื่น
ค่ะ
เพราะว่าที่เราคุยกันเนี่ยเหตุผลที่ประชาชนไม่ทำสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยก็คือว่าไม่รู้ว่าร้านที่รับลงทะเบียนจะเอาสำเนาบัตรประชาชนไปดาวน์รถผ่อนบ้านหรือเปล่า
น่ะไปสร้างหนี้บัตรเครดิตให้อีก
จะไปสร้างหนี้บัตรอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดอ่าสองแชะแชะแรกที่บัตรประชาชนแชะที่สองที่ซิมหรือโค้ดเดี๋ยวผมให้เล่าวิธีข้อมูลทั้งหมดจะส่งมาที่กสทช.และมีโดนคาดรูปนี่จะไม่เก็บไว้ในเครื่องที่ถ่ายนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และจะมีคาดว่าใช้ลงทะเบียนเบอร์นี้เบอร์นี้เท่านั้น
ค่ะ
ส่งมาที่กสทช.ความปลอดภัยสูง เราเก็บไว้ เพราะตัวมีพระราชบัญญัติของเรามีพระราชบัญญัติประกอบกิจการโทรคมนาคมเนี่ย
ค่ะ
ที่จะคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของประชาชน
อืม
เก็บไว้ที่เราก็ปลอดภัย โอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True องค์การโทรศัพท์ ที โอ ที หรือ แคท การสื่อสารแห่งประเทศไทยเขามีหน้าที่ตามประกาศตามพระราชบัญญัติที่ต้องเก็บไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะสูงมาก
ค่ะ
การลงทะเบียนจะปิดปัญหาทั้งส่วนตัวและทั้งสังคมเบอร์จะไม่โดนขโมย
ค่ะ
เงินในเบอร์ก็ไม่โดนขโมย นะครับสังคมก็ปลอดภัยอยู่ดีไม่มีใครเอาเบอร์ไปทำอะไรโดยหาร่องรอยไม่เจอ นะครับเรามีขนาดของปัญหาอยู่เนี่ยเบอร์ที่อยู่ในระบบที่ active มันร้อยกว่าล้านเบอร์ถ้าผมไม่ตกเลขเนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยมีอยู่หกสิบห้าล้านคน
ค่ะ
ถ้าเป็นรายเดือนสักสิบห้ามันก็น่าจะเหลือห้าสิบตอนนี้ลงไปสี่สิบ
อืม
แต่มีบางคนถือสองเบอร์บางคนอาจจะถือสามเบอร์แต่ก็ถือถัวๆไปผมเชื่อว่าถ้าเราลงทะเบียนไปซะหกสิบกว่าล้านเบอร์ ก็น่าจะปลอดภัย
เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าความสำคัญในการลงทะเบียนซิมนั้นมีอย่างไรบ้าง แต่ว่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลงทะเบียนซิมยังมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไป ให้ถึง
เพื่อไม่ให้เกิดช่องทางในการนำเอาซิมไปใช้ในทางที่ผิดและเป็นอันตรายต่อสังคมไทย และเพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเรียกร้องสิทธิต่างๆ ในกรณีที่มีปัญหา สำนักงานกสทช จึงเล็งเห็นความจำเป็นต้องแก้ไขดังกล่าว จึงได้ออกมาประกาศให้มีการลงทะเบียนซิมแบบเติมเงิน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หากพ้นกำหนดท่านจะไม่สามารถโทรออกหรือใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงในช่วงที่สองนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญของเราท่านก่อกิจค่ะ ช่วงนี้นะคะอออยากจะทราบว่าใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนซิมเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าประชาชนมีเยอะมากเลย หกสิบห้า ล้านคนมีเป็นล้านล้านเบอร์เลยใช่ไหมคะท่าน ใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนซิมเพศไหนวัยไหนคนแก่ไปไม่ไหวแล้วจะไปลงได้ไหมอ่ะ
โอเค ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์เมืองไทยก็ไม่ได้กำหนดว่าคนหนึ่งจะมีรถได้กี่คันเพราะนั้นมีได้เท่าที่สตางค์มี
อืม ค่ะ
กสทช.ไม่ได้บังคับไม่ได้มีกฎออกไปว่าแต่ละท่านจะมีกี่ซิม
ค่ะ
นะครับจะมีมากกว่าหนึ่งซิมได้ไม่มีปัญหา ผมเอาง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้าน สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็ห้ามทำนิติกรรม
อืม
พ่อแม่จดทะเบียนแทนลูกเลย สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ให้ลูกๆจดทะเบียนแทนเลย ไม่มีปัญหาครับ คนแก่ไม่ต้องออกจากบ้านเพื่อไปลงทะเบียน
ค่ะ
เด็กตัวเล็กตัวน้อยลงทะเบียนไม่ได้ก็ให้พ่อแม่ลงทะเบียน
แทนกันได้เหรอคะ
แทนกันได้ครับเพียงแต่ว่าการลงทะเบียนเนี่ยก็เหมือนกับลงทะเบียนรถยนต์ ต้องเอารถไปลงทะเบียนเหมือนกันอันนี้ตอนตอนไปลงทะเบียนรถยนต์ต้องเอาบัตรประชาชนไปใช่ไหมครับพร้อมเอารถยนต์ลงทะเบียนซิมก็ต้องเอาบัตรประชาชนและซิมดังกล่าวไปลงทะเบียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาซิมใหม่ทั้งหมดเนี่ย ที่ขายเนี่ยจะต้องลงทะเบียนก่อนถึงจะเปิดเบอร์ใช้ได้ นะครับเราเราแก้ปัญหาแล้วไม่ให้ปัญหาใหม่เข้ามาแล้ว
ค่ะ
แต่ปัญหาเก่า ท่านสามารถนั่งอยู่ตอนนี้นะครับท่านสามารถเช็คสถานะก่อนว่าเบอร์ของท่านในลงทะเบียนแล้วหรือยัง
อ๋อสามารถเช็คได้
เช็คได้นะครับฟรีโดยกดดาวหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อันนี้จะเช็คสถานะจากทุกเครือข่ายใช้เลขเดียวกันหมดฟรีนะครับดาวหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมกดโทรออกถ้าท่านเป็นรายเดือน ระบบจะตอบกลับมาว่า ท่านเป็นรายเดือนไม่ต้องลงทะเบียน ถ้าท่านเป็นแบบเติมเงิน
ค่ะ
เขาจะส่ง มีสองอย่างถ้าท่านเป็นแบบเติมเงินแล้วลงทะเบียนแล้วก็จะส่งข้อมูลมาว่าลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
อืม ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้ายังไม่ลงทะเบียนจะส่งเป็นโค้ดกลับมาเป็นโค้ดตัวอักษรหกตัว ถามว่าทำไมต้องเป็นโค้ด จากการพูดคุยกันเรากังวลว่าบางคนไม่อยากลงทะเบียนเพราะว่าอย่าง คุณพิธีกรไม่ไปลงทะเบียนไอ้คนรับลงทะเบียนรู้เบอร์เดี๋ยวมันโทรมา
ใช่
เราปกป้องความเป็นส่วนตัวมันจะเปลี่ยนเลขสิบเลข
อืม
ให้เป็นโค้ดหกตัว
อืม
เพราะนั้นสำหรับซิมเก่าแชะแรกจะแชะที่บัตรแชะสองแชะที่โค้ดแล้วเขาต้องคีย์โค้ด
ค่ะ ง่ายมาก
ง่ายมากไม่เกินสองนาทีแค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นตอนลงทะเบียนต้องเอาซิมไปด้วยก็คือซิมที่เสียบอยู่ในเครื่องเนี่ยนะครับ
แค่นี้เอง ค่ะ
แล้วก็ไม่จำกัดจำนวน
อืม
จะเอาขนของทั้งบ้านไปเลยก็ได้ แล้วก็ไปลงเสียให้ครบ
ค่ะ
ทำครั้งเดียวแต่แต่ละเบอร์ไม่เกินสองนาที
อืม
นะครับใช้เอกสารแค่ใช้ที่เกี่ยวข้องก็มีสองอย่างก็คือบัตรประชาชนและก็ซิม
ซิม
ครับการลงทะเบียนก็ฟรี
โอ้โฮ
กดหนึ่งห้าหนึ่งดาวหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็ฟรี เราทราบดีว่าครั้งนี้เรารบกวนพี่น้องประชาชนมากเหลือเกินแต่อันนี้โทษใครไม่ได้เพราะตอนซื้อก็ไม่ได้ลงทะเบียนกันแต่อย่าไปลงทะเบียนกับคนรายไหนที่เก็บตังค์จดชื่อและส่งข้อมูลมาที่กสทช.นะครับ
ไม่ได้ละ อ๋อ
กดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์โทรมาบอกเราก็ได้หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ก็ฟรี นะครับอย่าไปลงแบบเสียตังค์
คือลงทะเบียนไม่มีการเก็บสตางค์ทั้งสิ้น ฟรีหมด
จะไม่มีฟรีหมดทุกกรณีนะครับเราจะสางปัญหาที่หมักหมมกันมานับสิบปีให้มันจบสิ้น
ค่ะ
หลังจากลงทะเบียนแล้ว ท่านสบายใจได้อย่างหนึ่ง มีคนทำให้มันสับสน ลงทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนสถานะจากซิมเติมเงินไปเป็นซิมรายเดือนนะครับ
อืม
เคยเป็นซิมเติมเงินยังไงก็เป็นซิมเติมเงินอย่างนั้น นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นคนในบ้าน เอาคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วไปลงแทน ไม่ต้องเอาคนแก่ออกมาไม่ต้องเอาเด็กไปลงทะเบียนแต่ถ้าเป็นข้างบ้านจะฝากไปลงทะเบียนอันนั้นต้องใช้ใบมอบอำนาจ
อ๋อ
ใบมอบอำนาจก็หลักสากลทั่วไปก็ต้องมีบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนคนมอบสำเนาบัตรคนรับมอบแล้วมันวุ่นวายเพราะต้องไปที่ช็อป
ค่ะ อ๋อ
เจ้าไหนก็ไปที่ช็อปนั้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้ธุระใครธุระมันนะฮะเป็นทำทำแทนกันก็ต้องมีเอกสารกันเยอะหน่อยแต่ถ้าเรื่องของคนในบ้านซึ่งผมจะเน้นย้ำเรื่องคนในบ้านค่อนข้างมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฟรี
ค่ะ
นะครับอย่าไปเสียสตางค์กับเรื่องพวกนี้
ถ้าเสียสตังค์นี่คือโดนหลอกใช่ไหมคะท่าน โดนหลอกไหมหรือว่า
ก็ในเมื่อกสทช.ทำ
อาจจะเขาให้ฟรี
ทำถ้าถ้าไอ้ร้านลูกตู้ตู้กระจกที่เขาขายเครื่องมือสองหรือขายซิมเขามาอ้างว่าเขามีค่า Data จริงๆแล้วค่า Data ที่เราตกลงให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ย ก็ฟรีเพราะนั้นลูกตู้ที่เขาส่งข้อมูลมาที่
อื ม
เอ ไอ เอส ส่งข้อมูลมาที่ ดี แท็ก หรือ True ค่าส่ง Data เขาก็ฟรี
ฟรี
เขาจะเอาตังค์เขาจะมาคิดได้ไง
ใช่
เรากำลังทำความร่วมมือกับร้านสะดวกซื้ออยู่อีกเจ้าสองเจ้าซึ่งจะทำการนี้ฟรีอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีหน่วยงานรัฐที่มารับลงทะเบียนก็ฟรีอีกเหมือนกัน อย่างเดียวเลยคือท่านสละเวลา นะครับแล้วที่เหลือมันจะต้องฟรี
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าเอ่อเสียเวลาเพียงน้อยนิดมากเลยเพราะทางกสทชเองก็อำนวยความสะดวกสุดๆเลยนะคะ
ครับ
เสียเวลานิดเดียวเองคุณผู้ชมค่ะอ่ะก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนซิมทุกๆคนเลยที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินนะคะะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆนะคะ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการลงทะเบียนซิมแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาฝันให้ไกลไปให้ถึงกันต่อค่ะ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สวัสดีค่ะ สำนักงานกสทช ได้เปิดให้มีการร้องเรียนเรื่องต่างๆ ได้ที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วหลายครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้เครือข่าย หรือการโฆษณาอันมีลักษณะเป็นการค้ากำไรเกินควร หรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนในประการที่น่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค หรือจะเป็นการร้องเรียนเรื่องการใช้บริการทางด้านโทรคมนาคมเพื่อให้การแก้ไขเป็นไปอย่างรวดเร็ว การร้องเรียนอย่างถูกต้องและครบองค์ประกอบต้องมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ชื่อ ที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ หรืออีเมลที่ติดต่อได้ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สาม ชื่อและที่อยู่ หรือที่ตั้งของผู้ประกอบกิจการที่จะร้องเรียน สี่ ข้อเท็จจริง หรือการกระทำที่เป็นเหตุของการร้องเรียน ห้า พยาน เอกสาร และหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหก ความประสงค์ที่ให้ใครดำเนินการอะไร เจ็ด ลายมือชื่อ ในกรณีส่งหนังสือร้องเรียน อย่าลืมนะคะ สำนักงานกสทช พร้อมที่จะดูแลท่านเป็นอย่างดี เพียงแต่ต้องส่งข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไร ติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ ยังคงอยู่กับท่านก่อกิจค่ะ กับประเด็นในวันนี้นะคะในเรื่องของการลงทะเบียนซิม ท่านก็ได้บอกไปแล้วว่าความสำคัญของการลงทะเบียนซิมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนซิมมาช่วงนี้ค่ะ รู้แล้วว่าทุกๆคนเลยที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินใช่ไหมคะท่านแล้วทีนี้เราจะต้องไปลงทะเบียนซิมที่ไหนได้บ้างอะคะ
ท่านสามารถลงทะเบียนได้แทบจะทั่วประเทศแล้วนะครับมีทุกที่เลยอย่างตอนนี้เอาเอกชนก่อน ตามช็อป นะฮะช็อปของผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ที โอ ที หรือ แคท อันนี้ลงทะเบียนได้เลย ลูกตู้นะครับพวกร้านขายซิมร้านขายมือถือนะครับพวกนี้เขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขาไม่ ทำสติกเกอร์สองแชะไปก็ไม่ค่อยแปะกันเพราะมันบังของเขา อันนี้ก็ลงทะเบียนได้นะครับและอีกหน่อย กำลังจะมี เซเว่น อีเลฟเว่น ก็กำลังคุยกับเราอยู่ว่าจะรับลงทะเบียนซิมเก่า แล้วก็หน่วยงานปกครองนะครับก็กำลังจะทำความร่วมมือกันอันนั้นจะเป็นหน่วยงานรัฐละ ที่ไหนที่ท่านทำบัตรประชาชนที่นั่นท่านก็จะทำลงทะเบียนได้อีกนะครับทั้งหลายทั้งปวงคือฟรีและเรากระจายจุดบริการไปทั่วประเทศครับ
ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านเสริมนิดนึงค่ะว่า ทุกๆคนที่ใช้ซิมแบบเติมเงินจะต้องลงทะเบียนซิมและในกรณีที่เป็นชาวต่างประเทศที่สมมติว่ามาเที่ยวบ้านเราแล้วมาซื้อซิมในการที่ระยะเวลาในการที่อยู่ในประเทศไทยของเราอย่างเงี้ยค่ะจะต้องลงทะเบียนซิมได้ไหมคะ
ต้องลงทุกเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนหรือจะเป็นคลื่นความถี่ใดจะเป็นในระบบสัมปทานหรือในระบบใบอนุญาตที่ประมูลคลื่นจากเราใครมีซิมใครมีเบอร์ต้องลงทะเบียนหมดแล้วก็ใครที่มีตัวตนก็ต้องลงทะเบียนหมด นักท่องเที่ยวถือพาสปอร์ตใช้พาสปอร์ตลงทะเบียน
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวมีใบต่างด้าวใบทำงาน
อืมก็
ก็ใช้ใบนั้นทำ เอกสารที่เราออกเนี่ย มีทั้งภาษาพม่า ล่าสุดผมเห็นภาษารัสเซีย ภาษาอาหรับิก ทุกภาษาครับเพราะว่า เรารู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่ารักมีคนชอบมาเที่ยว
ค่ะ
และมีคนชอบมาอยู่เยอะเลยนะครับ สองแชะเกิดขึ้นจากความเรียบง่ายจริงๆมันคือสแกนเนอร์มือถือ แบบมีรหัสเข้า user กับ password
ค่ะ
เพื่อยืดหยุ่นว่าบัตรหรือตัวแสดงตนเอกสารที่แสดงความเป็นตัวตนเนี่ยจะเป็นแบบใด ถ้าเป็นพาสปอร์ตก็ถ่ายพาสปอร์ตที่แชะแรกถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวก็แชะแรก แต่ถ้าตามหน่วยงานรัฐจะเป็นสองแชะอีกรุ่นหนึ่งแล้วแล้วเรียกสองแชะประจำที่อันนั้นเอาบัตรประชาชนเสียบเลย อ่านข้อมูลจากในบัตรออกไปเลยเพื่อความแม่นยำ ทั้งหลายทั้งปวง พี่น้องประชาชนจำได้อย่างหนึ่งมันคือความเรียบง่ายขอเพียงท่านสละเวลาไป นะครับแค่ไม่เกินสองนาทีต่อเบอร์
ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด
ไม่ได้ยุ่งยากครับแล้วก็ถ้าไม่ลงทะเบียนภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะฮะ เบอร์ของท่านจะโทรออกไม่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่ได้ และใช้ Data ไม่ได้ จะได้แต่ขารับ จะได้แค่รับสายจะได้แค่รับ เอส เอ็ม เอส เงินที่เติมไป ไม่ไม่หายไปไหนยังอยู่แบบเดิม
รอท่านไปลงทะเบียน
จำนวนวันก็แบบเดิม เพียงแต่โทรออกไม่ได้
อืม
และส่ง เอส เอ็ม เอส และใช้ Data ไม่ได้ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นคือคนไทยเนี่ยนะฮะ
ถ้าไม่มีแบบว่า
ไม่มีสภาพบังคับเนี่ย ผมเปรียบเทียบเหมือนกับรถยนต์ ถ้าไม่จับมันก็ไม่มีใครคาด belt
ใช่
จริงๆการคาด belt เนี่ยไม่ได้คาดให้ตำรวจไม่ได้คาดให้ใครเลยนะฮะคาดให้ตัวเองอะพ่อแม่กับคนที่รักที่ห่วงใยที่บ้านหมวกกันน็อกก็เหมือนกัน
ใช่ เขาไม่ได้มาเจ็บด้วยนะ
มันไม่ได้ทำให้ใครมันทำให้ตัวเอง
ทำตัวเอง
แต่ซิมเนี่ยมันวุ่นวายตรงไหน ตรงที่ว่าทุกวันนี้กสทช.เบอร์เนี้ยเงินโดนขโมย
อืม
อ่ะเรื่องแรกเราเป็นหน่วยงานรัฐ
ค่ะ
ไอ้เบอร์นี้ใช่ของคุณหรือเปล่า เนี่ยคุณไปอ้างเบอร์ใครมาไอ้มันวุ่นนะผมยุ่ง
ใช่
หน่วยงานรัฐทุกที่เวลาไปแจ้งความ เขาต้องการตัวตนที่แท้จริง เอ๊ะคุณภาพสัญญาณไม่ดีอยากจะร้องเรียนเอ่อคำถามแรกเป็นเจ้าของเบอร์หรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวไปหยิบเบอร์ใครมามันวุ่นวายการลงทะเบียนจะทำให้สำนักงานกสทช.สามารถคุ้มครอง คุ้มครองประโยชน์ ผู้บริโภคได้เยอะ
ค่ะ
ผมนะฮะโดยส่วนตัวเอ่อ เอ็น จี โอ ก็มาโวยวายว่าสร้างความวุ่นวายกับประชาชน
อืม
ทำไมไม่ทำการลงทะเบียนตอนเติมเงิน เอ่อตู้ตู้รับเติมเงินไม่ว่าจะเป็นตู้เติมเงินหรือตู้ เอ ที เอ็ม
ค่ะ
มันไม่มีบุคคลมายืนว่าเอ๊ะนี่ใช่ตัวคุณไหมการลงทะเบียนมันต้องมีอีกคนหนึ่งมารับลงทะเบียน
อืม
นั่นแปลว่าเกิดใครไปได้แอปพลิเคชันอันนี้มาแล้วไปได้ user password มาอย่าเอาไปลงนะครับเพราะ user ดังกล่าวผมไล่ปิดทิ้งทุกวัน
อืม
เพราะว่าการลงทะเบียนอันตรายตรงที่ว่า ถ้าทำเองผมไปหยิบเบอร์คุณมาลงแล้วพูดว่าเป็นเบอร์ผมผมเอาทั้งเบอร์และทั้งเงินคุณมาเลย
อืม
เห็นหรือยังฮะว่าอันนี้คืออันตรายและเราไม่สามารถทำที่ ตู้เติมเงินได้ มันต้องลงกับอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราพยายามจะยืดหยุ่นกับปัญหาที่มันหมักมาขนาดของปัญหาเก้าสิบล้านเบอร์ถ้าจะให้ลงแต่ช็อป คิวจะยาวไม่จบไม่สิ้น เราก็เลยยอมไปลงลูกตู้เราก็เลยต้องไปขอความกรุณาหน่วยงานอื่นที่เข้ามาเพื่อให้ปัญหาเนี่ยแก้ได้ในเร็ววัน
ค่ะ
หลังจากการลงทะเบียนอันนี้ปีหน้าเราจะมีโครงการอีกอันหนึ่งมาเพื่อตรวจตรวจสอบว่าบัตรประชาชนสิบสามหลักของเราเนี่ยตกลงมันมีเบอร์อะไรบ้าง
อืม
นะครับเดี๋ยวอันนั้นรอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่รอบนี้ต้องลงก่อนต้องฉีดยาแรงเพื่อให้
ค่ะ
รถทุกคันมีทะเบียนก่อนแล้วปีหน้าอ่าไม่ใช่ปีหน้าภายในปลายปีนี้จะไปตรวจว่าเลขทะเบียนรถเนี่ยซ้ำหรือเปล่า
อืม
ขอให้คิดกลับกันว่าการไม่ทำ เป็นปัญหาที่เราไม่รู้ตัวและเราหมักมาเหมือนขับรถไม่คาดเบลต์เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ชนไม่ล้มมันไม่เกิดปัญหาแล้วครับ
มันจะเป็นปัญหา ค่ะ ค่ะท้ายนี้นะคะอยากให้ท่าน เน้นย้ำอีกสักครั้งนึงค่ะว่าประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมอะค่ะจะต้องออกมาลงทะเบียนซิมกันได้แล้วภายในวันที่เท่าไหร่เงี้ยค่ะท่าน
ครับพี่น้องประชาชนครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ค่ะ
ทางสำนักงานกสทช.ให้ขอความกรุณาให้ทุกท่านสละเวลาสักนิดหนึ่งหยิบบัตรประชาชนหยิบเครื่องโทรศัพท์ที่มีซิมออกไปลงทะเบียนตามช็อปหรือตามร้านสะดวกซื้อหรือตามลูกตู้นะฮะ การลงทะเบียนฟรีทุกกรณีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นท่านสามารถเช็คสถานะการลงทะเบียนของท่านโดยการกดดาวหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยม ดาวหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เขาจะบอกสถานะว่าลงทะเบียนแล้วหรือยังถ้าลงแล้วท่านไม่ต้องทำอะไรถ้ายังไม่ลงก็โค้ดเนี้ยนะฮะเอาไปลงทะเบียนได้ตามร้านร้านที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ
ค่ะ
การลงทะเบียนฟรีการเช็คสถานะฟรีการลงทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนสถานะจากการเป็นบัตรเติมเงินไปเป็นรายเดือนแต่อย่างใด
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับการลงทะเบียนนี้คุ้มครองสิทธิ์คุ้มครองเงินของท่านและทำให้สังคมน่าอยู่ นะครับลงทะเบียนเพื่อประโยชน์ของสังคมของบ้านเราครับ
โอ้โห
นะครับ
ชัดเจนเลยคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือเรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนซิมสิทธิประโยชน์ต่างๆที่คุณผู้ชมจะได้รับนะคะรวมไปถึงอย่างที่ท่านได้บอกไปทุกอย่างฟรีเพียงแค่ท่านสละเวลาอันน้อยนิดของท่านทุกๆอย่างก็จะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะคะท่านก่อกิจด่านชัยวิจิตรค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการลงทะเบียนซิมค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
แต่เรื่องราวในการลงทะเบียนซิมนะคะยังมีต่อในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมอยากให้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านก่อกิจและดิฉันอีฟชลทิศต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับโอเคครับตัวแม่มา
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง